ก็สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราก็ได้รับ มอบหมายให้มาสำรวจสัญญาณ Wi-Fi ภายในตึกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ในวิชาของ Computer Network นะครับผม นี่ก็จะเป็นสมาชิกของกลุ่มเรานะครับ ก็จะมี 3 คนครับผม
ระยะเวลาที่ทำการสำรวจของงานนี้ คือตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึงวันที่ 25 หรือก็คือใช้เวลาทั้งหมดไป 8 วัน ส่วนตึกที่เราไปสำรวจกันคือ อาคาร A4 ครับ อันนี้จะเป็น แผนผัง ของตึก A4 ของแต่ละชั้นมีทั้งชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 กับ 4 ครับ
ต่อไปจะเป็นปัญหาและอุปสรรคของการสำรวจนะคะ เราจะแบ่งเป็น2 part ก็คือ part ที่1ก็คือ part สถานที่ ก็คือมีห้องเรียนบางส่วนที่มีการใช้งานหรือจัดกิจกรรมภายในห้องเรียน และบางห้องที่ล็อกไม่เปิดทำการหรือบางห้องเมื่อเลยเวลาทำการของมหาวิทยาลัย แม่บ้านเขาก็จะล็อกห้อง ทำให้ไม่สามารถเข้าไปสำรวจ ได้ในขณะปฏิบัติการค่ะ ส่วน part ที่2ผู้สำรวจก็คือ ในสมาชิกในกลุ่มเนี่ย เนื่องด้วยเวลาเรียนที่ไม่ตรงกันอาจจะค่อนข้างลำบากเมื่อนัดสำรวจตึกค่ะ แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคของการสำรวจอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ ตึก A4 เป็นตึกโครงสร้างค่อนข้างยาวทำให้เกิดความลำบากในการที่จะเก็บภาพ หรือแผนผังให้ครบในทีเดียวเนื่องจากแผนผังของตึกจะแบ่งไว้คนละฝั่งของตึกค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นผลของการสำรวจของชั้นที่ 1 นะครับ โดยชั้นที่ 1 นะครับ เครือข่าย Wi-Fi ที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็จะเป็น BU AirNet นะครับ แล้วก็ BU Mobile ครับผม แล้วก็ BU Wi-Fi ครับ โดยทางโปรแกรมนะครับ ก็ จะให้เราเลือกนะครับว่า Wi-Fi ที่เราต้องการ Connect คืออะไร ซึ่งในภาพผมได้ Connect เป็น BU AirNet นะครับ โดยผมได้ลองทำการสำรวจWi-Fi ของมหาลัยทั้ง 3 ตัว โดยก็ห้องที่เข้าสำรวจได้ก็จะเป็นตามของแผนผังนี้นะครับ ผลของการสำรวจของชั้นที่ 2 นะครับ โดยชั้นที่ 2 ก็จะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะครับ โดยฝั่งแรกนะครับ ก็จะมีการเรียนการสอนแล้วก็หรือบางห้องนะครับ ก็จะ ล็อกนะครับทำให้ไม่สามารถทำการเข้าไปสำรวจได้นะครับ โดยและอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ จะ มีแค่ห้องเดียวนะครับที่ทำการเข้าไปสำรวจได้นะครับ แล้วก็เครือข่าย Wi-Fi ที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็จะเป็นพวก BU Mobile BU AirNet แล้วก็ BU Wi-Fi ครับผม ในชั้น 3 ครับผม โดยชั้นนี้ก็จะเกิดปัญหานิดนึงนะครับ โดยเครือข่าย Wi-Fi ที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็จะเป็น BU AirNet นะครับ โดยปัญหาที่ผมได้กล่าว ข้างต้นนะครับ ก็คือพื้นที่ที่ผมเข้าไปสำรวจนะครับ โดยสัญญาณเครือข่ายของ Wi-Fi BU นะครับ ที่ผมได้ลอง Connect เข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BU AirNet BU Mobile หรือ BU Wi-Fi ของทางมหาลัยนะครับ ไม่สามารถทำการเชื่อมต่อได้ครับผม โดย ทาง Wi-Fi จะขึ้นว่า เครือข่ายไม่เสถียรครับผม โดยชั้นนี้ผมได้ทำการ แชร์อินเทอร์เน็ตส่วนตัวเข้าไปครับผม โดยให้ สามารถทำให้ทำการสำรวจพื้นที่นั้นได้ครับผม แล้วก็บางพื้นที่ก็ยังคงใช้ Wi-Fi ได้ตามปกติครับ ต่อไปก็จะเป็นผลการสำรวจของชั้น 4 นะครับ โดยชั้น 4 ก็สามารถสำรวจได้ทุกห้องครับผม โดยทุกห้องก็ จะมีเครือข่าย Wi-Fi ที่สามารถเข้าถึงได้ก็คือ BU Mobile BU Net แล้วก็ BU Wi-Fi เช่นเดิมครับผม นี่ก็จะเป็นรูปตอนสำรวจนะครับ ต่อไปเป็นคำแนะนำนะครับ ข้อแรกนะครับผมก็คือผมต้องการให้พิจารณาความแรงของสัญญาณ Wi-Fi พวก BU Wi-Fi แล้วก็ BU AirNet ครับผมให้มีความเสถียรมากขึ้น แล้วก็ครอบคลุม เนื่องจาก ทางมหาลัยนะครับ มีนักศึกษาที่จำเป็นต้องใช้ Wi-Fi จำนวนมากครับผม เลยอาจจะทำให้ ทาง Wi-Fi นั้นเกิดความไม่เสถียรแล้วก็ไม่สามารถครอบคลุมกับนักศึกษาทั้งหมดที่ ใช้ Wi-Fi ครับ ในข้อ 2 นะครับ ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาที่อ่อนในบางพื้นที่ครับผม เช่นในชั้น 2 นะครับ ในห้อง 205 ครับผม ก็เกิดเหตุที่ Wi-Fi ทำการ โหลดเว็บหรืออะไรต่างๆทำช้าครับผม ในข้อ 3 นะครับ ก็จะทำการเพิ่มจุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi ในบริเวณที่มีสัญญาณอ่อนหรือไม่มีสัญญาณนะครับ ก็ เช่นชั้น 3 ครับผมที่ผมได้กล่าวไปว่าทาง Wi-Fi ของมหาลัยในบางพื้นที่ไม่สามารถ connect ได้นะครับผม แล้วก็ข้อ 4 นะครับ ให้ทำการสำรวจแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพสัญญาณอย่างสม่ำเสมอครับผม ทางกลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม